ขั้นตอนการใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 เหลือเวลาอีกเพียง 2 วันเท่านั้น การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 และการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 จะมาถึง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.แจ้งเตือนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งว่า หากลงทะเบียนแล้วอย่าลืมใช้สิทธิเลือกตั้งสสล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 โดยผู้ที่ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าจะไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ได้ โดยมีขั้นตอนการใช้สิทธิออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งดังนี้ สามารถตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้งกลางที่ผู้มีสิทธิลงทะเบียนขอใช้สิทธิไว้ หรือตรวจสอบข้อมูลการใช้สิทธิทางแอปสมาร์ทโหวตยื่นบัตรประชาชนหรือหลักฐานแสดงตนเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันตัวตนพร้อมลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งรับซองใส่บัตรเลือกตั้ง2ใบลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือขวาบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภทกรรมการประจำที่เลือกตั้งกลางลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรพร้อมลงรายการเกี่ยวกับจังหวัดเขตเลือกตั้งและรหัสเขตเลือกตั้งบนซองใส่บัตรเลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนนทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายในบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทเมื่อลงคะแนนเสร็จแล้วพับบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบใส่ลงในซองใส่บัตรเลือกตั้งปิดผนึกให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหาเลือกตั้งกปน.ลงลายมือชื่อกำกับใส่ซองบัตรเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงลายมือชื่อกำกับตรงรอยต่อผนึกของพร้อมปิดกับรอยต่อผนึกซองด้วยเทปกาวใสเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กรรมการประจำที่เลือกตั้งกลางยื่นซองใส่บัตรเลือกตั้งคืนให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งนำซองใส่บัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง